อ้าว มาละ อู้สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ โอ้นี่ฮะ เพิ่งได้ออกงานวันแรกแล้วครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเบรกแตกนะครับ เจ้า เดก้าคันนี้ครับ ตอนนี้เราใช้เจ้า SUMITOMO ครับ เจ้าโม่ครับ ส่วนเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับอยู่ใกล้ๆกันครับ ทำงานคนละที่นะครับนู่นครับ ตรงนั้นทำทางครับ อ๋อ ตอนนี้เราปรับที่นาครับ แล้วก็ขุดสระ ขุดสระเสร็จแล้วครับนะฮะ ฝั่งนู้นครับ ขุดสระนะครับนี่เราปรับที่นาครับ อู้ ตักได้เร็วแท้ อ๋อ นี่เราก็ ใช้ไมโครสองคันครับ อีกคันหนึ่งก็ ทำทางฝั่งนู้นครับ งานชาวบ้านครับ โอ้ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าฤดูร้อนนะครับเพราะว่า อากาศ ร้อนจัดครับ โอ้เจ้าของที่มาดูแล้วครับ เดินมาดูแล้ว ประมาณครับทำงานถึงห้าทุ่มครับ นี่ฮะ จาก เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี กับเจ้าโม่ครับ เมื่อวานทำงาน อ่าบ่อเดียวกันครับ เร่งแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่างานก็ มาเรื่อยๆครับ โอ้แม่ เวลาวิ่ง อ่าหกล้อสองคันเหมือนเดิมครับส่วนสิบล้อก็ ไปคนละ ทางครับ ส่วนสิบล้อก็ วิ่งไทยอ่าเที่ยวเดียวครับ โอ้ อะ เรามาจับ เวลาดูครับว่าเถ้าแก่จะตักให้ เจ้าเดก้าว่า จะใช้เวลากี่นาทีครับ ผม โอ้ นี่ฮะ ดูเวลาเขาอุ้มนะครับอุ้มดินให้เต็มนะครับ เพื่อจะไม่ให้เสียเวลานะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ เต็มแล้วครับ โอ้มีแถมอีกครับ ไป อันนี้เราก็ปรับที่นาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูเถ้าแก่ปรับพื้นที่นาหน่อยครับ ฝั่งนี้จะสูงครับ เนี่ย เออเราเอาดินนะครับไป ถมนะครับเมื่อกี้ ช่วงสิบล้ออยู่นะครับ ประมาณสิบกว่ารถ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ แคลิ่งกองดินนะครับ โอ้ยมันหิวจาระบีอีกแล้วเถ้าแก่เอ้ย วันนี้ทำงานอยู่ใกล้ๆกันครับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี กับเจ้าโม่ครับ ลงเมื่อวานครับ ก็ เมื่อคืนก็ทำถึงห้าหกทุ่มนะครับ ขุดสระ แล้วก็ปรับพื้นที่นา โซนนู้นครับโซนที่ มีคนยืนอยู่นะครับ นี่เราก็กลับมาทำตรงนี้ต่อครับ ก็เสร็จเราก็ย้ายเลยครับ เพราะว่างานยังรออีกเยอะครับ โอ้ เออ ไม่ต้องใช้รถไถครับเนาะ ช่วงนี้ก็ รถ แถวบ้านครับวิ่งเยอะนะครับ ไม่รู้จาก ไหนก็โอ้เต็มเลยครับช่วงนี้ เยอะครับช่วงนี้ รถดำรถแมคโครนะครับ โซนบ้านช้างก็เยอะแล้วครับเริ่มจะมีเยอะแล้วครับ เออ นี่ครับไม่ต้องใช้รถไถแล้วครับ โอ้ ปรับพื้นที่นะครับ ตอนเย็นก็จะย้ายแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปรับอาจารย์เจก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ